จะสังเกตเห็นว่าด้านหน้าผมเนี่ยมี พี่น้องประชาชนนะครับชาวอำเภอเชียงคำและอำเภอใกล้เคียงเนี่ยนะครับมารอนะครับอยู่บริเวณ ตลอดทางเลยนะฮะจะบอกว่าตลอดทางเลยนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับเราอยู่กันบริเวณทางเข้าหมู่บ้านปัวใหม่นะครับหมู่ที่5นะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวอำเภอเชียงคำนะครับจังหวัดพะเยาอำเภอภูซางรวมถึงพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายที่กำลังจะรอคอยหลวงปู่นะครับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับและห้ามนำเงินนะครับหรือว่าปัจจัยเนี่ยใส่นะครับหรือมาถวายนะครับห้ามเด็ดขาดนะฮะลอตเตอรี่ไม่จะเป็นเงินนะครับต่างๆนะครับ ขณะนี้เนี่ยขบวนนะครับกำลังจะมาแล้วนะครับ เมื่อสักครู่เบรกที่แล้วเนี่ยผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับบรรยากาศสดๆนะฮะซึ่ง ใครที่นำเครื่องดื่มนำสิ่งต่างๆมาถวายกับหลวงปู่เนี่ยจะบอกเลยว่าหลวงปู่ก็จะมอบให้กับ เจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าเป็นอปพลเป็นเจ้าที่ฝ่ายปกครองอบตต่างๆเนี่ยให้นำไปบริจาคให้กับศูนย์เด็กเล็กนะครับ
จารึกธุดงค์ผ่านมาครั้งนี้แล้วนะ
และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณบ้านปัวใหม่หมู่ที่5นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าที่ฝ่ายปกครองปพลเจ้าที่ตำรวจรวมถึงเจ้าที่มูลนิธิสมาคมนะฮะต่างๆนะครับ ที่มาอำนวยความสะดวกนะครับ
หลวงตาไม่รับนะคะ แล้ว เวลาหลวงตาเดินผ่านอย่าก้มกราบหลวงตานะคะ เพราะหลวงตาจะสะดุดล้มนะคะ ให้พนมมืออย่างเดียวนะคะใครยกน้ำได้ยกนะคะใครยกน้ำไม่ได้นะคะใช้มือแตะแล้วมือหนึ่งพนมมือไว้นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
พนมไว้นะคะ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับอำนวยความสะดวกจากเจ้าที่มูลนิธิสมาคมนะครับต่างๆนะฮะมาอำนวยความสะดวกฮะ
สวัสดีเจ้าพี่น้องนะเจ้าตอนนี้หลวงตาบุญชื่น ได้ธุดงค์ จารึกธุดงค์ผ่านมาครั้งนี้แล้วนะเจ้าฝากประชาสัมพันธ์เปิ้ลนะเจ้าว่า
และนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะ หลวงตาเดินมาแล้วฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้ดูถ่ายทอดสดทาง ทีวีนะครับเคเบิลนะครับสามารถที่จะดู ผ่าน Facebook Live ได้ทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะเราลิงก์นะครับลิงก์อยู่กับทีวีจานดำอยู่นะฮะ
ผมจะส่งหลวงปู่ถึงที่แล้วนะครับนี่ ครับผม
นั่งครับนั่งครับ 8673088 8673088 ขอโทษด้วยฮะมีสายเข้านะครับแต่ผมไม่ได้รับฮะเสียงอาจจะดังไปหน่อย ครับท่านนายอำเภอครับผมบิ๊กบังครับพอดีอีกเครื่องหนึ่งผมใช้ไลฟ์สดออกเพจข่าวลิงก์ทีวีอยู่ครับ ที่นายโทรมาครับ มีอะไรบ้างครับนายคุยได้ครับคุยได้ ได้ครับคุยได้ครับนาย ครับ อ๋อไม่มีใครจ้าง <laughs> ไม่มีใครจ้างครับเพราะว่าผมไปลิงก์กับทาง นักข่าวออนไลน์ในท้องถิ่นนะครับที่เขาลงพื้นที่ผมไม่ได้ไป แล้วก็เขาส่งมาในกลุ่มของเชียงราย ก็มีหลายสำนักเอาไปลงอยู่ ประวัติความเป็นมาของแม่สลองครับผมไม่ทราบแต่ว่าคนที่เขียนข่าวเนี่ยก็มีอยู่แล้วก็ข่าวออนไลน์ก็ไปลงนะแล้วผมก็เลยเอามา ลงต่อ เดี๋ยวผม ท่านมีไลน์เบอร์ไหนไลน์เดี๋ยวผมส่งข้อมูลไปให้ว่าใครเอาไปลงผมไม่ได้ลงคนเดียวครับมันมีก่อนผมลงก็2 สำนัก3 สำนักแล้วครับ ทั้ง77ข่าวเด็ดทั้งไทยรัฐนะครับไทยรัฐเชียงรายทั้งไอ้อะไรออนไลน์จำไม่ได้แล้วที่อยู่เชียงรายที่อยู่แม่สลอง ก็ไปลงอยู่ครับ โอ้ยไม่มีครับบิ๊กบังครับไม่มีใครจ้างบิ๊กบังลงได้ครับไม่มีครับผมเนี่ยเกาะกลางน้ำที่ เชียงรายริมน้ำกกผมก็ตีข่าวครับไม่มีใครจ้างผมเลย ผมนำเสนอถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องเป็นข่าวหรือว่าสำนักอื่นก็ลงแล้วเนี่ยแล้วผมดูว่ามันน่าจะเป็นความจริงหรือว่าไงผมก็เอามาลงแต่ว่าเท็จจริงยังไงผมไม่ทราบครับว่าแพ้คดีหรือว่าอะไรไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง เพราะว่าผมอยู่พะเยาแล้วก็ตอนหลังไปดูเชียงรายด้วยก็เลยไม่ได้มีบริบทหรือว่าไปรู้จักใครเลยครับที่จะพูดตรงๆเลย ไม่รู้ข้อมูล แต่ว่าถ้าเกิดมีนายมีข้อมูลที่แน่ชัดเนี่ยจะให้ผม นำเสนอเนี่ย ถ้ามีข้อมูลนะเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบแล้วก็นำเสนอ ได้อีกครับ อ๋อเอาจริงเหรอ อืม มีคนเอามาให้มีคนส่งข่าวมาให้ครับคนที่เป็นนักข่าว พลเมืองที่อะไรแม่สลองครับแล้วก็ส่งไปหาไทยรัฐ ไทยรัฐเชียงรายไทยรัฐเชียงรายก็เอาไปลง77ข่าวเด็ดก็เอาไปลงแล้วผมก็เลยเอาไปลงด้วยนะฮะ อันนี้นี่เรื่องราวเป็นแบบนี้ อันนี้ผมไม่รู้ยัง อ๋อ ฮะ อืม อืม
มาถวายนม
อืม ไม่
ยกไว้ครับเนี่ยยกไว้ครับยกไว้ครับ ยกครับยกเลยครับ ยกเลยครับ ลุกกันเลยกำติดกันหน้าโอ้กำติดกันหน้า
อืม นี่นายผมพูดด้วยความเคารพเลยผมเนี่ยเป็นเจ้าของเว็บไซต์ผมไม่ได้เป็นคนทำข่าวคือนักข่าวที่เชียงรายก็ส่งมาผมมีนักข่าวอยู่ในมืออยู่53จังหวัด ทีนี้ถ้านายจะเอาความจริงว่าใครเป็นคนเขียนข่าวรับข่าวเดี๋ยวผมจะลงเช็คดูเรื่องของนะแต่ว่านักข่าวส่งมาเราก็ต้องลงลิงก์ข่าว ต้องบอกกับนายตรงๆก่อน แต่ว่าข้อมูล เอาได้เลยนายเบอร์ไลน์เบอร์ไหน ถ้างั้นนายไลน์นาย เล่ผมมีไลน์นายอยู่นะตอนนั้นก็เคยมีอยู่นะขึ้นอยู่นะตอนนี้ผมไม่หาตอนนั้นน่ะ แล้วเดี๋ยวผมมาตอนนี้มาทำข่าวหลวงตาบุญชื่น ที่ธุดงค์เข้าผ่านพะเยาแล้วเนี่ยงั้นเดี๋ยวผมส่งข้อมูลไปทางไลน์ให้เดี๋ยวรอพักก่อน ครับโอเคครับ ครับและนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับในเขตอำเภอเชียงคำนะครับเมื่อสักครู่นี้เราอยู่ผ่านบ้าน บัวใหม่มานะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ก็เป็นไลฟ์สด ครั้งที่2นะครับหรือว่า EP 2นะครับของวันนี้นะฮะ ก็ฝากพี่น้องชาวอำเภอเชียงคำนะฮะรวมถึงอำเภอภูซางอำเภอเทิงนะครับที่ ผ่านเราจะผ่านเส้นทางนะครับขอให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับรวมถึง อย่านะครับนำเงินหรือว่าปัจจัยนะครับลอตเตอรี่ต่างๆนะครับสิ่งของต้องห้ามเนี่ยนำมาถวายหลวงปู่นะฮะต้องขอความกรุณาด้วยนะฮะและนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับท่านผู้ชมครับ
จับไว้มันนับต้องยกจับไว้ครับจับไว้
จานดำ
จับไว้ครับ
ผ่านทางเพจทั่วไทยนิว
สาธุสาธุ
จะพอเลยนะครับ
สาธุครับ
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับถึงผู้ที่รอกราบไหว้หลวงปู่นะฮะยังไงแล้วอย่านำปัจจัยหรือลอตเตอรี่นะฮะ มาถวายนะครับ
จับไว้จับไว้
แล้วขอให้ สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศสดๆนะฮะ
อันนี้ใส่ไว้ แล้วเอาออกก็ต้องออกนะครับ สาธุครับสาธุสาธุสาธุ สาธุครับสาธุสาธุจับน้ำครับจับน้ำจับไว้จับไว้จับไว้ จับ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 ไว้ สาธุครับสาธุสาธุสาธุอันนี้หลวงตาให้หลวงตาให้น้อง หลวงตาให้
อย่าก็น้ำพึ่ง
วางเลยครับวางเลย
จะพาเลยครับ
สาธุครับสาธุอย่าก้มหลายจับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้น้ำขวดหนึ่งน้ำขวดหนึ่งจับไว้จับไว้
ขวา ขวา เก็บผ้าเลยครับ เก็บผ้าเลยครับ เก็บผ้าเลยครับ